วันนี้จะมาทำเมนูเอาใจพ่อปู่กับแม่ย่ากันนะคะ ทุกคนเนื่องจากแกดองปูไว้ค่ะ และแกก็บ่นว่าอยากกินส้มตำมากๆเลยใส่ปูนาดองน่าจะอร่อยนะ แป้งก็เลยจะตำส้มตำให้กินค่ะ วันนี้แป้งก็เลยจะทำ3เมนูนะคะ ทุกคนนั่นก็คือส้มตำผัดวุ้นเส้นแล้วก็ผัดถั่วใส่แคบหมูค่ะ เพราะว่าแฟนอยากกินผัดถั่วค่ะ จริงๆอยากผัดใส่หมูนะคะ แต่หมูมันไม่มีค่ะ ก็เลยเอาแคบหมูมาค่ะ ตอนนี้ก็คือจะทำวุ้นเส้นก่อนนะคะ แก้เผ็ดค่ะ เพราะว่าพ่อปู่บอกว่าส้มตำต้องเผ็ดๆนะถึงจะอร่อย ด้วยความที่แม่แกกินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ ทุกคนแป้งก็เลยต้องผัดวุ้นเส้นกินแก้เผ็ดให้แกค่ะ ไม่งั้นคือแกก็คือกินไปน้ำตาไหลไปนะคะ ทุกคนนี่ถ้าได้ผัดหมี่โคราชกินกับส้มตำน่าจะเข้ากันนะคะ ทุกคนแต่ก่อนแป้งทำกินบ่อยมากๆเลยค่ะ เห็นวุ้นเส้นและอยากกินตำเส้นเล็กใส่ลูกชิ้นใส่ยอดผักบุ้งค่ะ ทุกคนใส่น้ำปลาร้าคือจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ปกติแป้งจะทำกินบ่อยนะคะ แต่แป้งไม่ชอบใส่เส้นเล็กค่ะ จะใส่วุ้นเส้นแทนค่ะ เพราะว่ามันจะไม่อืดผัดวุ้นเส้นเสร็จเราก็จะมาผัดพริกแกงเพื่อที่จะผัดถั่วนะคะ ทุกคนเมนูนี้คือแฟนเป็นคนที่สอนแป้งนะคะ ปกติแป้งก็คือทำไม่เป็นค่ะนางอะทำเป็นนางทำอร่อยมากๆเลยค่ะเพราะด้วยความที่แป้งก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ ก็เลยให้นางสอนค่ะ แต่แป้งอะชอบผัดใส่พวกไก่พวกหมูมากกว่าค่ะ ถ้าใส่แคบหมูแป้งจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันค่ะ แต่นางอะชอบมากๆยิ่งหวานๆเผ็ดๆและใส่ถั่วนี่คือชอบมากๆเลยค่ะเวลาผัดถั่วแป้งจะติดใส่น้ำเยอะๆนะคะ ทุกคนแป้งรู้สึกว่าผัดถั่วและใส่น้ำเยอะๆจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งใส่เนื้อไก่นะคะ จะชอบมากๆเลยค่ะ แต่แฟนอะชอบแห้งๆนางบอกว่าแห้งๆนะอร่อย แต่วันนี้ก็เลยจะผัดแห้งๆเอาใจนางค่ะ เพราะนางชอบค่ะ ถ้าแป้งทำก็คือจะใส่น้ำเยอะๆยิ่งใส่ไก่แป้งชอบมากๆเลยค่ะ ใส่เนื้อหมูอะไรพวกนี้และใส่น้ำเยอะๆอ่ะคือจะแซ่บเสร็จแล้วก็จะมาปอกมะละกอนะคะ ทุกคนดูมะละกอสีลูกเล็กจิ๊ดเดียวจริงๆแม่ย่าซื้อมา2ลูกค่ะ จริงๆว่าจะตำให้หมดเลย2ลูก แต่ทีนี้คือทำหลายเมนูกลัวจะกินไม่หมดค่ะ ก็เลยตำแค่ลูกเดียว ลูกก็คือเล็กมากๆเลยค่ะ ปอกไปลุ้นไปชิมไปนะคะ ทุกคนกลัวมันขมค่ะ เนื่องจากลูกมันเล็กมากๆเลยค่ะเพราะรอบที่แล้วก็คือซื้อมาลูกเล็กแล้วมันขมมากเลยค่ะ แฟนบ่นว่าทำไมมะละกอมันขมแต่แป้งกับพ่อน่ะชอบนะคะ ทุกคนตำมะละกอแล้วมีรสขมนี่ไม่รู้เป็นอะไรมันอร่อยดีค่ะ ชอบมากๆยิ่งถ้าได้กินส้มตำกับยอดมะระอะไรพวกนี้คือจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ ทุกคนแต่แป้งหาไม่ได้ค่ะ แถวนี้ไม่มีตอนนั้นแป้งก็ปลูกไว้นะคะ แต่ทีนี้พอหน้าแล้งมันก็เหี่ยวหมดเลยวันนี้จะตำใส่มะเขือด้วยนะคะ ทุกคนมะเขือก็คือเก็บจากสวนแป้งนะคะ เหลือแค่ไม่กี่ลูกค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดินก็ดีนะคะ ดินก็ชุ่มพยายามปลูกมะเขือเทศค่ะ แต่ปลูกไปเป็นซองแล้วค่ะ น้องก็คือไม่ขึ้นสักต้นเลยค่ะ ทุกคนแปลกมากๆเลย ก่อนหน้านี้หว่านทิ้งไว้ก็ขึ้นนะคะ ทุกคนปลูกง่าย ๆ มากเลยพอฝนตกทำไมไม่รู้ปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะ วันนี้ส้มตำแป้งจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ทุกคนปกติแป้งจะใช้แค่มะนาวค่ะ แต่วันนี้คือมะนาวไม่มีค่ะผลที่ไม่ชอบใส่น้ำมะขามเปียกก็คือเวลาใส่แล้วกินเข้าไปแล้วแป้งชอบท้องเสียค่ะ เหมือนเซนซิทีฟกับน้ำมะขามมากๆเลยค่ะ ทุกคน ตอนอยู่กรุงเทพเวลาซื้อก็คือจะไม่ให้แม่ค้าใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่มะนาวแทน วันนี้ก็เลยเอามะขามเปียกไปต้มค่ะ ทุกคนแล้วก็ใส่น้ำเยอะๆค่ะ ปกติแป้งเป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยวนะคะ ทุกคนตำส้มตำก็คือบางทีใส่มะนาวแค่นิดเดียวเองค่ะ ไม่เยอะค่ะ ทุกเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูยำตำอะไรพวกนี้แป้งจะไม่ชอบกินเปรี้ยวกับหวานค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าเผ็ดอะไรพวกนี้คือชอบมากๆส้มตำวันนี้เราขาดยอดผักบุ้งนะคะ ทุกคนแต่ไม่เป็นไรเอากระหล่ำมาแทนค่ะ ก็กรอบดีกินกับส้มตำเข้ากันมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะส้มตำเผ็ดๆใส่ปูนาดองที่พ่อปู่กับแม่ย่าชอบค่ะ แป้งขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ มามากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
ต้องกินบรุม
กินข้าว
กินอะไรดีมีแต่แนวน่ากิน
ไม่ได้เอาช้อนกลางมานะ
มันไม่เป็นไรหรอก
เอา
ปูนา
อืม ร้อย
วันนี้ได้สามตัว
เอามาทีละตัวสองตัว
คนมันไม่พอ ที่เดินตามทางอะไร
ต้นสารก็มี
นึกว่าลงไป
โคว่า
หาในนั่นทุ่งนา ตามคันนา
ยายก็ลงแต่บ้านส้ม
มาตรงมาไหน ลุกนี่
เออสีสุก
ส้มตำพริกไม่ค่อยจ้าบเลยนะพ่อ
จะเผ็ดอยู่เลย
เนี่ยมะเขือสวนเราเนี่ย
เที่ยงเขา มวยเขา
มาเด้อกินข้าว
อืม อันไหนครับไปดูหนานิดนึงผมมีแรง
มีอารมณ์
เห็นแต่เสียงัก
แข็งนะ กากหมู
อะไร แบบ
แห้งนะ เผ็ดอ่ะ มากเลย เผ็ดไหม
ดี ตัวปูไม่มีจับตัวปูเป็นโชค
เป็นยังไง
มาตัวใหญ่เลย สงสัยพ่อเพิ่งจับมาเมื่อวาน
นี่ปู ปู มุยปู อืม อ๋อ อืมวันดี
อืมมีปูที่ไหนล่ะ
พี่ใส่กิน ครึ่งหนึ่งแล้วก็ชอบให้เขา
อืมอีก แล้วป้ายางเพชรเนี่ย ไปมา
ใช่ไหม
นู่น บ้านโคนะ ไปมาได้ยังไม่รัวไปไม่ได้ ไม่รู้ เขาไม่รู้ แต่ว่าจะโดนจักรูยังไม่รู้นะ
ใครไปนั่งซุกเสาอยู่บ้านส้ม
เขาก็ว่ารวมนี่ มีทุก
กินโดนปู เผ็ดอยู่ เนาะ ส้มตำเผ็ดมาก วันนี้ใส่น้ำมะขามเปียกนะ ปกติไม่เคยใส่
มันว่าไหนจะวิว
เมื่อวาน ยังไม่ลง ลงแต่วันก่อนนู้น 3,000 แล้วมั้ง
ละเอียดถามอร่อยไหมอร่อยไหม
พอแล้ว ยก หูดูนะครับ แล้วเขาก็เปิดดูแหละ ตัวใหญ่นะตัวปู แซ่บแซ่บว่ะ
เผ็ด
มันเป็นกระปูหิน
เราเห็นกี่กระดิบ แม่ เห็นไม่มีฟันเกี่ยวได้ไง เพราะน้ำมันโยกหมดแล้ว นอนคืนเจ็บนะ
เผ็ดมาก
นี่ฮานั่นก็ปีนขึ้นไปตามเขา อีน้ำเหนียวอีไอ้ขึ้นไปแล้ว ตัวเท่าขึ้นตาม
เอา ขึ้นไปตามเหนียวเนี่ย
อืม พักไอ้เนี่ย
หลังคาบ้านเหรอ
อืม
นึกว่าขึ้นบนนั่นเหนียวเกินไปแล้ว มันไปกัดอีเมลนี่
มันซัดเหนียวเหมือนหาเหนียว ได้แมงวิ่งโค้งโค้ง
เหมียวไม่เห็นมีแผลเลย
มันคูนขึ้น ว้าวว้าว ไข่มันไปทิ้งไว้วัน
จะมาสักทีเนี่ยไป
นี่เนี่ยเราจะไปลงมา
ก็ไปเอาของที่เขาเก็บไม่หมดนั่นแหละ
รู้แล้ว หมดไปใหม่
ก็นั่นแหละเก็บหมดที่ไหน
อันนี้วิ่ง
วิ่งจนเสียงรถเพี้ยนหมดเลย
ข้างบ้านเหรอ
ควันขึ้นบอกหมดแล้วเดี๋ยวก็พังเหมือนกัน
มะละกอแม่ลูกเล็กมากเลยแม่ อันนี้ลูกเดียวลูกเดียวนะเนี่ย เล็กลูกนึง
สองลูก15
ก็นี่สองอย่าง 80 บาท วันนี้
เชื่อม
นี่ ลำไม่บอกให้ลูกคำนี้
18 บาท
อืม
ถั่วสองถุงแคบหมูถุงหนึ่ง อันนี้ลูกหนึ่ง80 บาท